ไปดูคนอื่นๆนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชที่ว่านี่นะครับผมขอเริ่มต้นที่คุณชินวรบุญเกียรติก่อนนะครับโพสต์ล่าสุดของคุณชินวรบอกว่าพี่น้องประชาชนชาวเขตแปดฉวางช้างกลางพิปูนนาปอน ฝากผมกราบขอบพระคุณท่านชวนหลีกภัยท่านบัญญัติบรรทัดฐานท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ อดีตหัวหน้าพรรคทั้งสามท่านและทีมงานทุกท่านที่ได้มาเคาะประตูบ้านเยี่ยมเยียนและยืนยันให้ช่วยชินวรบุญเกียรติไปเป็นน้ำดีไล่น้ำเสียและทำงานร่วมกับท่านแม้ฝ่ากระแสเงินที่เชี่ยวกรากไม่ได้แต่คำยืนยันยังเป็นจริงครับคนดีต้องอยู่กับคนดีและมีที่ยืนต่อไปนะครับแล้วก็มีภาพของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับบอกว่ามีคนที่นั่งในร่มไม้วันนี้เพราะมีคนปลูกต้นไม้เมื่อหลายปีก่อนนี่
อืมเขาจะสื่ออะไรพี่บุญยอดว่าเขาสื่ออะไร
แปลว่าไง แปลว่าไง ก็คือคนดีย่อมอยู่กับคนดีไงคล้ายๆอย่างนั้น นั่งในร่มไม้ได้เพราะอะไรเพราะมีคนปลูกต้นไม้ไว้ก่อนแล้วในอดีตไง
เพราะ ก็คือรุ่นคนรุ่นก่อน
คุณถึงได้บันได้ประโยชน์ตอนนี้ไงอ่า
คนรุ่นก่อนๆนี้เขาสร้างพรรคเอาไว้ให้นะพูดเข้าเข้าประเด็นเลยใช่ไหมเออ
ครับ อ่าอย่างนั้นนะทำนองนั้นไหม
คุณมีที่ยืนในพรรคเพราะคนรุ่นก่อนของพรรคประชาธิปัตย์เขาสร้างรากฐานอะไรไว้นะ
ครับ
อ่าประมาณอย่างนั้นนะนะอืม
อ่า คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าอ่านจดหมายชวนแล้วยอมรับเจ็บปวดและขมขื่นที่เห็นอดีตแม่ทัพสู้อย่างโดดเดี่ยวและเดี่ยวดายครับ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะครับอดีตสสพัทลุงโพสต์ข้อความว่าผมอ่านจดหมายเปิดผนึกที่ท่านชวนหลีกภัยขอบคุณพี่น้องนครศรีธรรมราชด้วยความขมขื่นท่านกล่าวว่าระหว่างหาเสียงท่านไม่ได้ท่านได้มีโอกาสเผยแพร่แนวทางและความเชื่อของท่านที่ว่าประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริตผมก็เชื่อในแนวทางเดียวกับท่านแต่เสียดายผมไม่อาจเข้าไปช่วยท่านได้ ในอดีตผมรบเคียงข้างท่านเสมอมาบัดนี้ผมเหมือนทหารที่ปลดระวางแล้วไม่มีโอกาสจับอาวุธร่วมต่อสู้กับท่านผมจึงเจ็บปวดและขมขื่นที่ได้เห็นอดีตแม่ทัพของผมสู้อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายครับ
อืม
นิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับอดีตนายกอบจสงขลาอดีตสสประชาธิปัตย์ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อม ที่เขตแปดนครศรีธรรมราชด้วยเหมือนกันนะครับหลังจากที่ประชาธิปัตย์พ่ายแพ้อย่างราบคาบบอกว่าพรรคต้องน้อมรับการตัดสินใจของประชาชนนำผลคะแนนในครั้งนี้กลับมาทบทวนอย่างจริงจังเพื่อกำหนดแนวทางฟื้นฟูพรรคให้กลับมาเป็นความหวังและเป็นที่พึ่งของประชาชนอีกครั้งหนึ่งนายนิพนธ์บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นและความศรัทธาหากประชาธิปัตย์ไม่สามารถสร้างศรัทธาและความไว้วางใจจากประชาชนได้ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ดังนั้นคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดต้องกลับมาทบทวนและต้องกล้าเปลี่ยนแปลงในทุกมิติอย่างจริงจังหากยังคงยึดติดกับแนวทางเดิมโดยไม่ปรับตัวพรรคก็มีแต่จะเสื่อมถอยและล่มสลายในที่สุดครับ
ครับในขณะที่หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ พูดถึงผลการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขตแปดนะครับซึ่งผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปเนี่ยนะครับ คุณเฉลิมชัยบอกก็ตามที่เห็นนั่นแหละ นะ ตามที่เห็นเราก็ไม่ได้คาดการณ์ว่าจะแพ้หรือจะชนะแต่เราก็รอผลที่ออกมาเมื่อผลออกมาอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น ถามว่ามีการประเมินหรือไม่ว่าทำไมคะแนนถึงพ่ายแพ้มากขนาดนี้ นายเฉลิมชัยก็บอกว่าตามข่าวนั่นแหละ หรืออาจจะมีเหตุผลอื่น แสดงว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนักข่าวถามนะว่าแสดงว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่สามารถควบคุมภาคใต้ได้อีกแล้วใช่หรือไม่ นายเฉลิมชัยบอกว่าไม่หรอก รอดูผลการเลือกตั้งครั้งหน้านะนะยังมีเวลาแก้ตัวนะคราวหน้าว่ากัน
อ่า อ่าครับ
ประมาณนั้นนะ
โอเคก็เป็นคำอธิบายจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ